พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานตั้งสมณศักดิ์ให้พระมหาฉลองอิริยวโส ปริญญาธรรมหก นักธรรมเอกเจ้าคณะอำเภอหล่มสักธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดสันติวัฒนา เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษ ในราชทินนามที่พระครูศรีวัชรคุณ โดยมีนายอภินันท์มุสิกพงศ์ วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย นางสาวอัจฉราปั้นมูล ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์ อ่านสัญญาบัตร พระสงฆ์จำนวน สามสิบ รูปเจริญพระพุทธมนต์ สำหรับบรรยากาศได้มีพิธีแห่สัญญาบัตรพัดยศ ตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอหล่มสัก มายังวัดสันติวัฒนา ตำบลหล่มสัก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ จากนั้นเข้าสู่พิธีฉลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศ มีหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี เฝ้าถวายสักการะและแสดงมุทิตาจิตจำนวนมาก
Audio Jungle. Audio Jungle.
난 기도해봐요. 내 맘이 자꾸 그대란 사람 놓지 말라고 하네요. 욕심을 내라면 바보 같은 말을 하네요.